เลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แจงไม่ใช่ธ.ที่ร่วมกับบิ๊กdsi เรียกรับเงินแลกไม่เอาผิดเจ้าของเว็บพนัน วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 จากกรณีมีแหล่งข่าวกรมสอบสวนคดีพิเศษ dsi เปิดเผยข้อมูลเรื่องการทูตกล่าวถวายฎีกา ร้องทุกข์ขอรับความเป็นธรรมเกี่ยวกับการบริหารงานของ dsi ทั้งหมด 25 เรื่อง โดยเรื่องที่ 8 ใน 25 เรื่อง เป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ระดับสูงและหน่วยงานที่ฝ่ายการเมืองที่กำกับดูแลเรียกเงินจากเว็บพนันออนไลน์ แลกกับการไม่ดำเนินคดี และปล่อยให้เปิดเว็บพนันออนไลน์ โดยมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ dsi อักษรย่อมและคนใกล้ชิดนักการเมืองอักษรย่อทเรียกรับเงินรวมแล้วมากกว่า 500 ล้านบาท เพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดีกับเจ้าของเว็บพนันออนไลน์นั้น ล่าสุดว่าที่ร้อยตรีธนกิจ จิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เปิดเผยว่าเรื่องดังกล่าว dsi มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเนื่องจากว่ามีคนร้องทุกข์ถวายฎีกาตามกระบวนการปกติอยู่แล้ว ซึ่งทราบว่าพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้รับเรื่องแล้ว ส่วนผลการสอบสวนเป็นประการใดนั้นต้องสอบถามกับทาง dsi และอาจจะต้องรอระยะเวลาดำเนินการอีกระยะหนึ่งสำหรับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ dsi อักษรย่อมที่เกี่ยวข้อง ถ้าใช้อักษรย่อก็คงจะยาก เพราะคนอักษรย่อมเยอะ แต่ก็ไม่ยากถ้าหากมีรายละเอียดในสำนวน อย่างไรก็ตามผมยังไม่เห็นข้อมูลของบุคคลที่มีการพูดถึง แต่ถ้าพบว่าใครที่มีความเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินการ ผมขอยืนยันว่าบุคคลที่ใกล้ชิดกับนักการเมือง และมีอักษรย่อทอนั้นไม่ใช่ผม และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เพราะรับเรื่องราวร้องทุกข์มาตลอดและทำงานมามากกว่า 4 ปีแล้ว ความตรงไปตรงมาทุกเรื่องสามารถตรวจสอบได้หมด ถ้าผมทำจริง วันนี้มายืนอยู่ต่อหน้าสื่อมวลชนคงรู้สึกละอายใจ ว่าที่ร้อยตรีธนกิจกล่าว พร้อมกันนี้ว่าที่ร้อยตรีธนกิจระบุต่อไปอีก ตนเองมีหน้าที่รับเรื่องราวร้องทุกข์และงานที่ได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม อย่างเช่นคดี Forex 3D ดังนั้นตนเองจึงไม่ทราบเรื่องหรือมีส่วนเกี่ยวข้องตามข่าวในกรณีปี 2563 dsi เตรียมเข้าจับกุมเว็บพนันออนไลน์ 14 เป้าหมาย และภายหลังเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ dsi เรียกรับเงินเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดีนั้นแต่อย่างใด ซึ่งหากเกี่ยวข้องกับ dsi ต้องสอบถามไปโดยตรง แต่ถ้าเป็นหน่วยงานตำรวจก็ต้องสอบถามจากที่นั่น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand